คนที่สูบบุหรี่มา ยี่สิบ ปี ร่างกายต้องเจอกับอะไรบ้าง สมอง ปอด เนื้อเยื่อ กระดูก โดนทำร้ายกี่เปอร์เซ็นต์ หยุดสูบแล้ว แต่ร่างกายที่เหลือ จะดูแลจัดการกับอวัยวะที่บอบช้ำได้ยังไง ตีแผ่ ประสบการณ์ตรงของหญิงสาว ที่สูบบุหรี่วันละครึ่งซองเพราะเลิกไม่ได้ ร่างกายอ่อนแอ กระดูก สมอง ผิวพรรณ ระบบหายใจ ถูกทำลายเกาะกิน จนเป็นโรคซึมเศร้า
ลองทุกอย่าง
ค่ะ
ไม่สบายตัวตลอดเวลาค่ะ
ค่ะ
รู้สึกไม่สบายทุกวัน
จ้ะ
นอนนอนก็เดี๋ยวหลับเดี๋ยวตื่น ปวดหลัง
ค่ะ
ปวดเอว รอบเอวปวดมาก
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยก็เหนื่อย เหนื่อยตลอดเวลา
อืม
ไม่มีแรงจะทำอะไร
ค่ะ
ร่างกายบอดี้มันไม่ตามใจหรือตามความคิดเรา
อืม
สูบมาหลายปีมากค่ะ
ประมาณกี่ปีที่เราดูดบุหรี่
มากกว่า ยี่สิบ ปีค่ะ
อืมมันมันดูดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ
วันหนึ่งประมาณสองซองกว่าฮะ
ค่ะ
แต่อะไรทำให้วันนี้กำลังใจและแรงกายเธอกลับมาเต็มเปี่ยม บูรณาการร่างกายทั้งตัวเทคนิคพิเศษ ลดบุหรี่ ฟื้นฟูร่างกายสุดบอบช้ำทั้งระบบ แพทย์จริง ประสบการณ์กว่า ยี่สิบ ปี ที่ดึงข้อดีของทุกศาสตร์ ผสมผสานเป็นหนึ่งเดียว เอกลักษณ์เฉพาะคลินิกนายแพทย์พงศธรพบกับคลิปสัมภาษณ์ คุณชาม
วันนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่นะคะพี่
ครั้งที่ห้าค่ะ
ค่ะผ่านไปนับจากวันแรกกี่วันแล้วเอ่ย
ประมาณเดือนหนึ่งค่ะ
ประมาณเดือนหนึ่งนะคะวันนี้อาการต่างๆเป็นยังไงบ้างคะพี่
ดีค่ะ
จ้ะเรื่องประเด็นแรกเกี่ยวกับเรื่องบุหรี่เป็นยังไงบ้างวันนี้
น้อยลง
ประมาณตอนนี้เหลือเหลือเท่าไหร่แล้วพี่
ก็ยังสามมวนเหมือนเดิมค่ะ
สามมวนหมดหมดมวนไหม
ไม่หมดค่ะ
ไม่หมดนะคะอาการต่างๆที่ที่มันน้อยลงจากตอนแรกเลยเนี่ยประมาณเท่าไหร่คะที่เราดูดอยู่ทุกวัน
ก่อนที่จะฝังเข็ม่ค่ะ
ใช
ก็ไม่ได้นับมาฮะ ประมาณครึ่งซอง
อืม
ต่อวัน
จ้ะหมดมวนไหม
เมื่อก่อนหมดค่ะหมดเกลี้ยงเลยค่ะ
ค่ะ จ้ะกี่ปีคะพี่ที่เราดูดอยู่แบบนี้
โอ้ยยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
ยี่สิบกว่าปีแล้วตอนนี้ก็คือมันมันลดลงมันลดลง
ลดลงค่ะ
ค่ะแล้วอาการต่างๆที่มันลดลงเนี่ยมันเกิดจากอะไรคะพี่
ไม่อยาก ไม่อยากสูบด้วย
อืม
แล้วก็ เอ่อ หายใจ หายใจมันเต็มปอดมากขึ้นนะคะ
หมายถึงตอนนี้นะ
อ่า ตอนนี้
อืม ค่ะ
ค่ะ
เมื่อก่อนนี้ก่อนที่จะมารักษากับเราตรงนี้ค่ะ พี่ชามเคยทดลองที่จะเลิกด้วยตัวเองไหม
ไม่ไม่เคยค่ะ
ยัง ค่ะ
ค่ะ
แล้วตรงนี้พี่พี่ชามมองว่ามันมันเหมือนหรือมันแตกต่างกับที่เราจะเลิกเองคะพี่
เลิกเองมันลำบากอะค่ะ
ยังไงพี่พี่ชามคิดว่าไงบ้าง
เพราะว่า เหมือนกับความเคยชินใช่ไหมคะ
อืมจ้ะ
แล้วก็หลังอาหารก็เป็นความเคยชินนะฮะ สังคมด้วย
จ้ะ
เครียดด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อื ม
แต่ฝังเข็มแล้วมีความรู้สึกว่า รสชาติก็กลิ่นอะไรก็เปลี่ยนไป
ค่ะ
ก็อยากน้อยลง อยากสูบน้อยลง
อืม ค่ะ
ค่ะ
เปรียบเทียบกลิ่นที่เปลี่ยนไปมันเป็นยังไงบ้างคะพี่ รสชาติตอนนี้ของบุหรี่
มันไม่มีรสชาติอร่อย ไม่มี ไม่มีกลิ่นที่ ที่เคยชอบอะฮะ
อืมแสดงเมื่อก่อนที่เราสูบบุหรี่นี้มันมีกลิ่นบางอย่างที่รู้สึกว่าทำให้อยากกลับไปดูดอีก
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้
ใช่ค่ะ ตอนนี้ไม่มีกลิ่น
ไม่มีแล้ว
ค่ะ
นะคะ แล้วอาการที่ความรู้สึกที่เปลี่ยนไปเกี่ยวเรื่องกลิ่นเนี่ยค่ะพี่สามรู้สึกสัมผัสได้เนี่ยตั้งแต่ครั้งที่เท่าไหร่คะพี่
ตั้งแต่ครั้งแรกเลยค่ะ
อืมจ้ะ
เนี่ย
ปัญหาหลักๆที่พี่ชามมานี่เกี่ยวกับเรื่องบุหรี่เลยใช่ไหมคะพี่หรือว่า
เรื่องบุหรี่ เรื่องวัยทอง
จ้ะ
เรื่อง overweight
อะไรนะ
น้ำหนัก
อืมจ้ะ
น้ำหนักเกิน
จ้ะ
ค่ะ แล้วก็ความเจ็บ เจ็บปวดตามข้อ เจ็บปวดหัว
อืม
คือหลายอย่างที่มันร่างกายมันเหมือนกับมันทรมานแล้วอะฮะ
ค่ะ
ไม่สบายตลอดเวลา
จ้ะ
ค่ะ
การดูดบุหรี่เนี่ยต่อเนื่องประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วอาการพวกเนี้ยค่ะมันมาประมาณกี่ปีคะพี่
มาสองสามปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
อืม
เหมือนกับมากับวัยทองด้วย
อืม
ค่ะ มีความรู้สึกว่าปอด ปอดไม่แข็งแรงแล้ว
ค่ะ
ปอดจะชื้น
อืม
แล้วก็อย่างที่ว่าค่ะ หายใจไม่คล่อง
ค่ะอาการวัยทองนี่เกี่ยวกับเรื่องอารมณ์แล้วเรื่องการนอนด้วย
ใช่ค่ะ นอนไม่หลับ
ค่ะ
หงุดหงิด เอิ่ม วูบวูบหนาวหนาวร้อนร้อน
ค่ะ
ส่วนมากจะหนาวค่ะ
อื
หนาวเวลาทุกคนร้อน
ม
อืม
หนาวประมาณขนาดไหนอะคะพี่มันมันหนาวผิดปกติไหม
ผิดค่ะ หนาวมากๆ หนาวเข้ากระดูก หนาวสั่นจนเราต้องแบบห่อตัว
อืม จ้ะ
ค่ะ
แล้วก็มีปวดเมื่อยต่างๆ
ปวด
ปวดตรงไหนบ้างคะพี่ที่ที่เราเคยเป็นอยู่
ปวด <coughs> ปวดหลังมากเลยค่ะ
จ้ะ
ปวดเข่า ปวดรอบเอว
ค่ะ
ปวดข้อมือ
อืม
อือฮึ
อาการต่างๆนี้มันมาพร้อมกันไหมหรือว่ามันค่อยๆทยอยทยอยมา
ทยอยทยอยมาค่ะ แต่ว่าปีที่แล้วนี่รู้สึกว่ามาตลอดเลยเป็นกระบุง
อืม พร้อมๆกันแบบจัดเต็มมาก
ทุกอย่าง ใช่ค่ะ
อืมอันนี้หรือเปล่าคะอาการนี้เปล่าคะที่ทำให้พี่ชามตัดสินใจมาดูแลกับเรา
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างเกี่ยวกับปัญหาการปวดเมื่อยต่างๆร้อนวูบวาบวูบวาบอย่างเงี้ยค่ะที่เราเป็นเกี่ยวเรื่องวัยทอง
หายไปหมดแล้วค่ะ
ณเวลานี้นะณตอนนี้นะแล้วอารมณ์เป็นไงบ้างอาการทางสุขภาพที่มันมันดีขึ้นเกี่ยวกับเรื่องอาการความร้อนที่พี่ชามบอกแล้วก็หนาวด้วยเป็นยังไงบ้างตอนนี้ที่ร้อนๆวูบๆอะค่ะ
ใช่ค่ะ วูบวูบนี่หายไปแล้วค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ปวดก็หายไปหมดแล้ว
ปวดเข่ามีไหมวันนี้
ไม่มีค่ะค่ะ
ปวดหลัง
ไม่มีแล้วค่ะ
ข้อมือ
ข้อมือไม่มี
ข้อต่างๆไม่มีอารมณ์เปลี่ยนไหมคะ
เปลี่ยนค่ะ
ยังไงบ้าง
มันไม่ไม่
จะวิ่ง
ไม่สวิงไม่อะไรแล้วค่ะ สบายสบาย
อืม
เนี่ย
คือเมื่อก่อนนี้เราเป็นคนใจร้อนหรือว่าเป็นคนอารมณ์ร้อนหรือว่าเป็นเพราะว่าวัยทองที่ทำให้เราร้อน
เป็นคนอารมณ์ร้อน หงุดหงิดง่าย
อืม
อืม ไวทองด้วยอะค่ะ
คือมันผสมกัน
ผสมกันค่ะ
แต่ตอนนี้คือเรารู้สึกแล้วว่าสุขภาพเราที่มันเปลี่ยนอารมณ์ตรงนี้มันก็
เปลี่ยนไปด้วย
เปลี่ยนไปด้วย
ค่ะ
มันส่งผลถึงผิวพรรณเราไหมพี่
ส่งค่ะ
ยังไงบ้างคะพี่
ผิวใสขึ้น
จ้ะ
นุ่มขึ้น
อืม
แล้วก็เปลี่ยนค่ะ
จากเมื่อก่อนนี้ผิวพรรณเราเป็นยังไงบ้างคะพี่
บางทีก็เป็นจ้ำๆน่าเกลียดอะฮะ
อืม
ไม่รู้อยู่ดีก็เป็น
อืม
แล้วบางครั้งตาสองข้างนี่ก็จะช้ำเหมือนกับโดนชกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งไม่ได้เป็นอะไรเลย แต่มันจะช้ำ
อื ม
ดูไม่สวยอะ
อืมค่ะ
ทำอะไรก็ไม่ได้ แต่งหน้าก็ไม่สวย ทำอะไรก็ไม่ขึ้น
อืม แล้วตอนนี้เป็นไงบ้าง
ตอนนี้ดูใสๆ เบาๆ
ค่ะ
ค่ะ
ชอบไหมกับตรงนี้ที่มัน
ชอบมากค่ะ
เราสัมผัสได้
อ่า
เห็นบอกว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสายตาด้วย
โอ้ใช่ค่ะ นานมาก
จ้ะ
สายตาจะพร่า เหมือนมีม่านบัง
มันมัว
มัวค่ะ
มัวนี่คือมัวตลอดไหมคะหรือว่าเฉพาะตอนเช้าหรือว่า ยังไงเอ่ย
อืม
มัวเวลามัวเนี่ยคือมันมัวเป็นพักๆหรือว่า
เป็นพักๆค่ะ
อ๋อจะเป็นช่วงไหนคะส่วนใหญ่ที่เราเป็น
เนี่ย เวลาเราเหนื่อยมากๆ ก็มัว
อืมค่ะ
ค่ะ แล้วเวลา ไม่ได้พักผ่อนมา
อืม
ถ้าไม่พักผ่อนก็ตาก็จะ
มัว
มัว
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างสายตา
ตอนนี้ใสขึ้นนะคะ
ค่ะ
ม่าน ม่านบังก็หายไป
อืม
เมื่อก่อนจะมีเหมือนวิ่ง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 
อืมค่ะ
อันนู้นวิ่งไปนี่วิ่งมาไม่มีแล้วค่ะ
เหมือนตาลายๆมัว
ค่ะ สายตาสั้นต้องใส่แว่นดู อะไร เดี๋ยวนี้ไม่ใส่ก็
ๆอืมค่ะ
เห็นชัดขึ้น ค่ะ
ทั้งสองข้างเลยใช่ไหม
คิดว่าสายตาดีขึ้น ใช่ค่ะ
อืมอันนี้ก็คือเป็นผลจากที่เราสังเกต
อือฮึ
นะคะสังเกตดูตอนไหนอะคะพี่ที่เรารู้สึกว่าสายตามันมีการเปลี่ยนแปลง
ตอนตื่นขึ้นมาเนี่ยค่ะ ตอนเช้าๆ
อืม
มองไปได้ไกล
จ้ะ
เห็นชัด
อืม
เมื่อก่อนก็ก่อนจะฝังเข็มก็เหมือนกับ ตาหนักๆปูดๆ เปิดตามาก็ไม่ใส
อืม ค่ะ
ค่ะ
เห็นบอกว่ามีเหนื่อยเพลียด้วย
ไอ้ความเหนื่อยเพลียนี่เหมือนกับ ยังไม่ได้ทำอะไรก็ไม่มีแรงค่ะ
อืม มันเป็นนานขนาดไหนคะพี่เกี่ยวกับเรื่องเหนื่อยเพลียมาพร้อมๆวัยทอง
ฮะ
เป็นส่วนหนึ่งของวัยทอง
ใช่ค่ะ ไม่มีแรง
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างเกี่ยวกับตรงนี้
ตอนนี้มีแรงขึ้น
ค่ะ
ทำอะไรก็ไม่ ไม่ ไม่เหนื่อย
จ้ะ
แล้ว มี มีแรงที่จะยกของหนัก
อืม
ถ้าปวดก็เหมือนกับแป๊บเดียวก็หายอะค่ะ
จ้ะ
เหมือนกับ ไม่ต้องทานยาอะไรแล้ว
อืม
ไม่ต้องทานยาแก้
เมื่อก่อนนี้เราทานยาอะไรบ้าง
เมื่อก่อนนี้ทานยาแก้ปวด
จ้ะ
บ่อยมาก ประจำ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วค่ะ
ค่ะที่ต้องทานเนี่ยเพราะว่าความปวดมันรุนแรงพอสมควร
แล้ว ใช่ค่ะ รุนแรงมากค่ะ
คือปล่อยไว้มันไม่หายใช่ไหมพี่
ไม่หายค่ะ
ค่ะเราก็เลยจำเป็นต้องทานนะคะแต่ตอนนี้คือพวกยาอะไรต่างๆยังยังมีหลงเหลืออยู่ไหมคะ
ไม่แล้วค่ะ
พี่ชามคิดว่าการฝังเข็มตรงเนี้ยค่ะมันมันให้อะไรเราได้บ้าง
ให้ ให้กำลังใจ
ค่ะ
ให้พลังกับร่างกาย แล้วก็ให้ความหวัง
จ้ะ
ความหวังมากขึ้นที่เราจะกลับมาแข็งแรงสดใส
อืม ค่ะ
ได้อีก แล้วก็เร็วมากค่ะ
อืม
เร็วกว่าที่คิด
ตอนแรก ตอนแรกหวังไว้ประมาณไหน ตอนที่พี่ชามก่อนที่จะฝังเข็ม
คิดว่าต้องหลายเดือน ต้องหลายครั้ง หรือต้อง แต่นี่สองสามครั้งก็เห็นผล ซึ่งมันเหมือนกับ quite amazing
ค่ะ
quite amazing yeah.
ความหวังตอนนี้เป็นยังไงบ้างที่มันกลับมา
ก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นมากๆขึ้นนะคะ
ค่ะ อยากให้พี่ชามให้กำลังใจคนที่กำลังดูคลิปอยู่อะค่ะ ที่ตอนเนี้ยเขากำลังคิดจะลองเกี่ยวกับเรื่องการสูบบุหรี่
อย่าลองดีกว่าค่ะเพราะว่าลองแล้วเนี่ย
ค่ะ
บางคนก็ชอบแล้วก็ติดเลย
อืม
แต่ไม่ลองดีกว่าฮะ
อืม
เพราะอย่างชามลองแล้วก็สนุกสนุกเลยกลายเป็นติดเลย
ตอนแรกเราคิดว่าเราจะติดไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ได้คิดเลย
ไม่ได้คิดสนุกสนุก
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แต่ก็ติดเป็นระยะเวลานานพอสมควร
ติดเลยค่ะ
นะคะ เราคิดว่าบุหรี่ตรงเนี้ยค่ะ มันทำให้เราสูญเสียอะไรในชีวิตไปบ้าง
สูญเสียผิวสวยหน้าใส สูญเสียพลังนะคะ เพราะว่าสูบมากๆแล้วเราจะหายใจไม่ ไม่เป็นจังหวะด้วย และไม่เต็มปอดด้วย
ค่ะ
แล้วก็คือหลายอย่างนะฮะ
อืม
สูบบุหรี่มัน เราก็รู้อยู่ว่ามันไม่มีอะไรดีขึ้นมา แต่เวลาติดแล้วมันก็ใช่ไหมคะ
ค่ะ
so ไม่สูบอย่าลองดีกว่าค่ะ
ค่ะ มันคือร่างกาย มันคือชีวิตของเราที่สำคัญที่สุดนะคะ ที่ ที่บุหรี่พรากไปนะคะ อันพี่ชามลองให้กำลังใจคนที่สูบไปแล้ว แล้วเขาอยากจะเลิก
อืม อยากเลิก ใจต้องแข็ง
ค่ะ แนะนำคนที่มีอาการเหมือนเราอะค่ะ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องบุหรี่หรือว่าวัยทอง นิดนึง
<coughs> ก็อย่ารอนานอย่างที่ชามรอค่ะ
ค่ะ
คือแบบมาหาคุณหมอเร็วเลย เร็ว เร็วดีกว่า เริ่มคอร์สที่แก treat เราเนี่ย
ค่ะ
เริ่มดีกว่า
อืม
อย่างชามนี้ปล่อยเวลามานานมากเกินไป
อืม
ค่ะ
ระยะเวลาที่มันล่วงเลยไปมันคือสุขภาพเราที่มันเสียมากขึ้น คือถ้ามีโอกาสก็คือต้องรีบแก้ไข
ค่ะ
ปัญหาของเรา
อือฮึ
นะคะ
อือฮึ
ให้ให้พี่ชามแนะนำเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนิดนึงอะค่ะพี่ว่าเราควรดูแลสุขภาพอะไรของเราประมาณ
คืออย่าพยายามอย่าปล่อยตัว
จ้ะ
แล้วก็อย่าเครียด
งั้นเดี๋ยวขอหนึ่งคำสั้น
encouraging คือเหมือนกับเป็นการให้กำลังใจ ไม่ใช่แต่ไม่ใช่แต่การรักษาของคุณหมอที่เห็นผล มันเป็นการให้กำลังใจตัวเราเองด้วยค่ะ เพราะอะไรที่เกิดขึ้นข้างในมันก็จะโชว์ออกมาที่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นต้องดูแลเหมือนกับทุกวันนะคะ ทุกวันสำคัญสำหรับเช้านี้หลังจากมาฝังเข็มแล้วมันเหมือนกับกำลังใจเรามากขึ้นเพราะอะไร
ๆอื
เพราะความรู้สึกกับผล
ม อืม
ที่เราได้รับ เราเห็นด้วยตัวเราเองอะค่ะ so ทำให้เป็นกำลังใจด้วย แล้วก็อยากให้กำลังใจทุกคนด้วย
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอขอบคุณคุณชาม กับบทสัมภาษณ์ประสบการณ์ตรงที่เป็นอุทาหรณ์สอนใจคนทุกวัย บุหรี่ อย่าลอง ลองแล้วติด ติดแล้วเลิกแล้วแต่ร่างกายโดนทำร้ายไปแล้ว เราอยากให้คนไทยคิดใหม่ทำใหม่ เริ่มดูแลสุขภาพตนเองทุกวัน การฝังเข็มสไตล์หมอพงศธร ไม่ต้องรอให้เป็นหนักค่อยมาแก้กัน มาก่อนการรักษาง่ายกว่า สร้างดีกว่าซ่อมแน่นอน